ครับไหนว่าในช่วงที่สุกรเกิดโรคระบาดโดยเฉพาะอหิวาแอฟริกาในหมูนั่นนะฮะ ทำให้หมูเนี่ยขาดแคลนราคาแพง ในตลาดโลกแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นฮะเพราะว่าซากหมูนี่โดยเฉพาะเครื่องใน มาจากต่างประเทศทะลักเข้ามาในบ้านเรานั้นมาขายในที่ ราคาถูกจนสร้างความเสียหายกับวงการเลี้ยงสุกรในประเทศไทยนะอย่างล่าสุดนี้ก็จับยังไม่หมดฮะจับจับกันทุกวันนะ อย่างล่าสุดในที่ชลบุรีนะก็มีเจ้าหน้าที่จากด่านกักกันสัตว์ชลบุรีร่วมกับสถานีตำรวจภูธร อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีก็ไปลุยกันในพื้นที่ผลิต ไส้ตันหมึกกรอบ แล้วก็สบายนางเพื่อส่งให้ ร้าน ปิ้งย่างนะฮะโดยเฉพาะหมูกระทะนะฮะซึ่งปรากฏว่า ทั้งสบายนางทั้ง ไส้ตันนะ แช่ฟอร์มาลีนฮะแล้วก็แช่โซดาไฟนะฮะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสารทั้งสองชนิดนี้ มันอันตรายนะฮะถ้าบริโภคไปแล้วนะอันตรายอาจจะถึงชีวิตได้นะครับ